Young nigga from the nine one.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมวิวฟิบฟับกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการใช้หางตามองลูกฟุตบอลนะครับผม จะมีเทคนิคยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Viewfibfub channel ของผมด้วยนะครับ ซึ่งเทคนิคการใช้หางตาในการเล่นฟุตบอลเนี่ยในสถานการณ์จริงเนี่ยผมจะยกตัวอย่าง สอง รูปแบบนะครับที่เราเนี่ยใช้หางตาในการช่วยในจังหวะที่เราเนี่ยอยู่ในสนามนะครับผมจังหวะแรกนะครับก็คือเป็นจังหวะที่เราเนี่ยส่งบอลแล้วไม่มองบอลนะครับผมรูปแบบก็จะเป็นแบบนี้ครับบอลไหลนะครับแล้วก็ส่งบอลนะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ได้มองเป้าหมายที่เราจะส่งไปนะครับเป็นรูปแบบที่เราเนี่ยต้องใช้หางตาเนี่ยในการมองลูกฟุตบอลนะครับผมและรูปแบบที่สองนะครับก็คือรูปแบบการเลี้ยงจี้เข้าหานะครับผมนี่ครับเลี้ยงจี้เข้าหาคู่ต่อสู้นะครับแล้วเราก็กระชากออกแบบนี้นะครับซึ่งจังหวะที่เราเลี้ยงเข้าหาเนี่ยแน่นอนครับเราก็ไม่ได้มองก้มมองบอลแบบนี้นะครับแต่เราเนี่ยใช้หางตานะครับผมที่ช่วยในการที่เราเนี่ยจะกระชากตรงนี้ออกไปนะครับผมใช้หางตาในการมองลูกฟุตบอลนะครับผมซึ่งผมก็จะมีแบบฝึกง่ายๆนะครับที่เราเนี่ยจะสามารถใช้หางตาของเราเนี่ยในการมองลูกฟุตบอลได้ดีขึ้นนะครับผมซึ่งแบบฝึกนั้นนะครับก็จะเป็นรูปแบบง่ายๆแบบนี้นะครับอุปกรณ์ง่ายๆนะครับเราก็จะมีกรวยนะครับหรือว่า marker นะครับตั้งไว้นะครับห่างจากจุดที่เราจะเริ่มนะครับห้าก้าวนะครับผมหนึ่ง รูปแบบนี้นะครับและจากนั้นนะครับเราก็จะเริ่มด้วยท่า basic ง่ายๆเลยนะครับก็คือท่าการตบบอลด้วยข้างเท้าด้านในนะครับผมนี่ครับรูปแบบจะเป็นแบบนี้นะครับ ตบด้วยลูกฟุตบอลนี่ครับสังเกตไหมครับว่าสายตาผมในรูปแบบแรกเนี่ยผมมองลูกฟุตบอลนะครับสายตาเนี่ยจ้องไปที่ลูกฟุตบอลก่อนนะครับผม แตะให้ได้ยี่สิบถึงสามสิบครั้งนะครับผมทำให้ชำนาญนะครับผมแตะอยู่กับข้างเท้าด้านในแบบนี้นะครับ และอีกท่าหนึ่งนะครับก็คือท่าเหยียบลูกฟุตบอลนะครับผมนี่ครับ นี่ครับสายตามองที่ลูกฟุตบอลนะครับในรูปแบบแรกเนี่ยเราจะใช้สายตาในการมองลูกฟุตบอลก่อนนะครับ เราก็ทำยี่สิบถึงสามสิบทีเหมือนกันเลยนะครับ พอตอนเราฝึกใช้สายตาในการมองลูกฟุตบอลนะครับด้วยจังหวะการตบลูกฟุตบอลนะครับด้วยข้างเท้าด้านในหรือว่าการใช้เหยียบลูกฟุตบอล ด้วยฝ่าเท้าแล้วนะครับตอนนี้นะครับเราจะฝึกการใช้หางตามองนะครับเราเนี่ยจะไม่ได้ใช้ตามองไปที่ลูกฟุตบอลเลยนะครับเราจะใช้ตาเนี่ยมองไปที่กรวยนะครับผมลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งแบบนี้นะครับมันจะฝืนธรรมชาติหน่อยนะครับโดยที่ว่าเราเนี่ยไม่ได้มองลูกฟุตบอลนะครับแต่ตาเราเนี่ยมองอยู่ที่ marker นะครับซึ่งมันจะเป็นการฝึกนะครับทำให้เราเนี่ยใช้หางตาในการมองลูกฟุตบอลนะครับแรกๆนะครับคนที่ยังไม่เคยทำนะครับก็จะแตะอาจจะแตะแล้วไม่โดนบอลนะครับว่า แตะแล้วบอลเนี่ย ไม่ได้อยู่ในครอบครองของเรานะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเราค่อยๆฝึกไปนะครับโดยที่เราเนี่ยตาเนี่ยมองที่ marker นะครับ นี่ครับตามอง marker นะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใช้หางตาของเราเนี่ยในการชำเลืองมองนะครับผม ทำ ยี่สิบถึงสามสิบ ทีเหมือนกันเลยนะครับผม รูปแบบนี้คือรูปการฝึกการใช้หางตามองที่ดีวิธีหนึ่งเลยนะครับ นะครับตามองไปที่กรวยนะครับ นี่ครับจากนั้นนะครับ เมื่อเราฝึกได้ ยี่สิบถึงสามสิบ ทีแล้วนะครับเราก็เปลี่ยนนะครับเป็นการใช้ฝ่าเท้านะครับผมซึ่งฝ่าเท้าเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ มองไปที่กรวยนะครับผม นี่ครับสายตาผมไม่ได้มองที่ลูกฟุตบอลแบบนี้เลยนะครับสายตามองไปทางนี้นะครับแต่ว่าหางตาผมเนี่ยมองอยู่ที่ลูกฟุตบอลนะครับ ครับผ่านไปอีก step หนึ่งแล้วนะครับและ step ต่อไปนะครับเราจะเคลื่อนที่เข้าไปหากรวยนะครับผมในลักษณะแบบนี้นะครับ สายตามองนะครับ เคลื่อนที่เข้าไปหานะครับแล้วจากนั้นก็กลับนะครับ กลับก็คือถอยหลังหางตาตามองที่กรวยและส่วนหางตาเนี่ยเราก็จะมองที่ลูกฟุตบอลนะครับผมไปกลับนับเป็นหนึ่งครั้งไปกลับห้าครั้งนะครับ มองครับ สำหรับการใช้ฝ่าเท้านะครับผมรูปแบบก็เป็นเช่นเดียวกันนะเราก็ใช้สายตาเนี่ยมองไปที่กรวยนะครับผม ครับมองไปที่กรวยนะครับหางตาเนี่ยเราก็จะ ทำการ มองที่ลูกฟุตบอลนะครับสายตามองที่กรวยนะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับสองรูปแบบนี้นะครับจะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้หางตาในการเล่นฟุตบอลได้ง่ายเลยนะและเมื่อเราสามารถใช้หางตาในการมองในรูปแบบของการตบบอลด้วยข้างเท้าด้านในและการเหยียบลูกฟุตบอลได้นะครับคราวนี้นะครับเราก็จะมาลองใช้ในสถานการณ์จริงที่ผมได้กล่าวไปเมื่อช่วงต้นนะครับคือการส่งโดยไม่มองบอลแล้วก็การเลี้ยงบอลจี้เข้าหาคู่ต่อสู้นะครับผมซึ่งเราก็จะใช้รูปแบบเหมือนกับรูปแบบที่เราฝึกให้เว้นระยะห่างจากกรวยห้าก้าวเลยนะครับเราจะเคลื่อนที่ด้วยการเหยียบหรือว่าเคลื่อนที่ด้วยการแตะก็ได้นะครับผมนี่ครับแตะยาวๆเบาๆนะครับนี่ครับและจากนั้นนะครับเราก็ทำการส่งบอลนะครับโดยที่สายตาเราเนี่ยไม่ได้มองไปที่เป้าหมายนะครับสายตาเราเนี่ยมองไปที่กรวยนะครับผมเหมือนกับที่เราฝึกเลยนะครับนะครับ มองนะครับผม เราจะส่งไปทางไหนก็ได้นะครับผม แต่ว่าสายตาเราเนี่ยมองที่คู่ต่อสู้นะครับผม ก็แตะไปนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ได้มองเป้าหมายนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยทำการฝึกใช้หางตาในการมองลูกฟุตบอลมาแล้วนะครับ เราสามารถทำรูปแบบนี้ได้แบบง่ายดายเลยนะครับผม แตะมานะครับ มองคู่ต่อสู้นะครับ แล้วก็แตะไปแบบนี้เลยนะครับผม ในรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือรูปแบบการเลี้ยงจี้เข้าหานะครับผม ด้วยข้างเท้าด้านนอกเนี่ยแน่นอนครับ เราก็สามารถใช้หางตามองได้นะครับ ตาเราเนี่ยมองไปที่กรวยนะครับหลังจากนั้นเราก็กระชากออกนะครับซึ่งจังหวะนี้นะครับ มันเป็นการใช้หางตาเลยนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องมองลูกฟุตบอลนะครับ แล้วก็กระชากออกแบบนี้นะครับผม เราใช้หางตานะครับ มองลูกฟุตบอลนะครับผม แล้วก็กระชากออกนะครับ สายตาเราเนี่ยจดจ้องไปที่คู่ต่อสู้นะครับ เราจะสับหลอกก็ได้นะครับผม โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องก้มมองลูกฟุตบอลนะครับ เพราะมันจะทำให้มองของเราเนี่ยปิดนะครับ ถ้าเราก้มมองลูกฟุตบอลนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยใช้หางตามองคู่ต่อสู้เนี่ยแน่นอนครับ เราก็จะสามารถเห็นได้นะครับ ว่าเราควรจะโยกไปทางนี้หรือว่าส่งไปทางนี้นะครับ แล้วเราก็แตะออกได้นะครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับ ทักษะเหล่านี้นะครับ มันเป็นทักษะง่ายๆนะครับ ที่เราคุ้นชินกันปกตินะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยฝึกมันเนี่ยให้มีความละเอียดมากขึ้นเนี่ยแน่นอนครับ มันจะช่วยเพิ่มทักษะส่วนตัวให้เราเนี่ยได้มากขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับผม ลองไปฝึกกันดูนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ แล้ววันนี้ผมวิวฟิปฟับต้องลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ